ตอนนี้โรงแรมเรามีโซนโซฟาใหม่นะครับ ตามมาเลยนี่ ใหม่เอี่ยมๆเลย เดี๋ยวลองนั่งให้ดู นี่ครับ นุ่มๆอย่างนี้นะครับ นั่งสบายนะแต่เดิมเนี่ยโซนโซฟาของเราก็คือจะอยู่ด้านนู้นนะฮะลองดูด้านนู้นนะครับนะมีแค่โซนเดียวนะตอนนี้ก็ เพิ่มโซฟายาว ฝั่งนี้เข้ามานะครับ ที่มีคำถามเข้ามาว่ามาคนเดียวทานได้ไหมนะฮะก็นี่เลยครับ โต๊ะเดียวๆแบบนี้นะครับ หรือมาเป็นคู่อย่างนี้นะครับเนี่ยก็สบายมากนั่งฝั่งนี้ก็สบาย นี่ครับนุ่มๆแต่ถ้าเกิดมาหลายคนก็ไม่ยากเลยครับนี่เดี๋ยวเราทำให้ดูแค่นี้เองนี่ครับเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเรา ต่อโต๊ะขึ้นมาแค่นี้ครับ ก็นั่งกันได้เป็นครอบครัวใหญ่ 4-5 คน แล้วนะครับ หรือถ้ามาเยอะกว่านี้ก็ไม่ยากเย็นจะมา10 คน 20 คนก็เดี๋ยวเรา ต่อแบบยาวๆให้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูโซนใหม่ของเราได้นะครับ แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ